สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่ช่องรายการของ OSATI Channel นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับคือผมจะแบ่งออกเป็น 12 คลิป 12 ลัคนาราศีนะครับเพื่อให้เนื้อหาแต่ละคลิปเนี่ยมันไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนมีนาคมปี 2565 นี้นะครับดวงชะตาโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูดวงของคนลัคนาราศีตุลกันนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเนี่ยจะต้อง ระมัดระวังรักษาอารมณ์ของตัวเองไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีตุลเนี่ยรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงนะครับมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ร้ายเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะครับสลับปะปนกันไปนะครับหากอยากจะทำการเสริมดวงนะครับช่วยลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเดือนนี้นะครับแนะนำให้ไปกราบไหว้พระนาคปรกนะครับที่วัดนาคปรกเขตภาษีเจริญนะครับก็จะช่วยทำให้ความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงในเดือนเนี่ยเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างอะไรพวกเนี้ยมันมีความเสถียรมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีตุลเนี่ยจะได้รับผลกระทบเรื่องของการงานเนี่ยมากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาจากเรื่องของส่วนตัวหรือว่าปัญหาเรื่องของที่บ้านเนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับเรื่องของการงานเนี่ยได้โดยตรงนะครับซึ่งคนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็จะไม่ได้มีสมาธิในการทำงานที่มากนักนะครับถ้าจะผ่านทุกอย่างไปได้เนี่ยต้องพยายามแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ออกจากกันเนี่ยก็จะทำงานตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับเรียกว่าเดือนนี้มันเป็นแนวลักษณะของยิ่งขยันเนี่ยก็ยิ่งจะได้เงินเข้ามาเยอะนะครับแต่มันจะไม่ได้มาอย่างง่ายๆนะครับมันจะมาเพราะความจุกจิกวุ่นวายแล้วก็ความกดดันหลายๆอย่างเนี่ยแบบสุดๆเหมือนกันนะครับการเงินเนี่ยมีโอกาสจะได้เงินจากหลายช่องทางนะครับอาจจะได้เงินจากการลงทุนกับหุ้นส่วนคนรักหรือจะได้เงินจากช่องทางของคนในบ้านคนในครอบครัวอะไรเป็นต้นนะครับแต่อย่างที่กล่าวมาเนี่ยคือว่าได้มาเยอะได้มาหลายทางก็จริงนะครับแต่จะได้มาแบบวุ่นวายแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแบบสุดๆนะครับแนะนำว่าถ้าอยากจะเสริมหรือว่าแก้ดวงตรงนี้เนี่ยก็ไหว้พระนาคปกอย่างที่กล่าวไปแล้วสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็ยังออกอาการแบบดีๆร้ายๆตลอดเวลานะครับในด้านที่ดีเนี่ยก็คือว่าอาจจะมีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับเช่นอาจจะมีการซื้อบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นะครับซื้อรถยนต์ใหม่อะไรในทำนองนี้นะครับ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยอาจจะมีการขยับขยายที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือในด้านดีนะส่วนในด้านที่ไม่ดีนะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีความขัดแย้งกับคนในบ้านที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นลุกลามกระทบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของการเงินคนลัคนาราศีตุลเนี่ยได้อีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนลัคนาราศีตุลนะครับเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรขยับขยายร่วมกันกับคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคขวางกั้นนะครับทำให้การทำอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความจุกจิกจุกจิกมีความวุ่นวายตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัว หรือว่าปัญหาเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยเข้ามากระทบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นนะครับในช่วงสิ้นเดือนก็คือช่วงของวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 มีนาคมสำหรับคนโสดนะครับเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็อาจจะถูกอกถูกใจมากด้วยนะครับแต่ว่าคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับอาจจะไม่ชอบนะครับหรืออาจจะไม่ยอมรับในตัวอีกฝ่ายได้นะครับทำให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจนเนี่ยในช่วงสิ้นเดือนก็คือช่วงของวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 มีนาคมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพจของ OSATI Channel ได้นะครับมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ